สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับข่าวในวงการบันเทิงเช่นเคย ที่เรานำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน และสำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นข่าวของนิหน่าแฮปปี้ตั้งท้องลูกคนที่2โอดแพ้ท้องหนัก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับสาวเก่งมากความสามารถ อย่างสาวนินาของเรา ที่ล่าสุดตอนนี้เจ้าตัวตั้งท้องลูกคนที่2ได้ 14 สัปดาห์แล้ว ซึ่งตอนนี้สาวนินาก็บอกด้วยว่า แพ้ท้องลูกคนนี้หนักมาก วันหนึ่งอาเจียนมากสุดถึงวันละ 8 รอบกันเลยทีเดียวค่ะ แต่แม้ฟังจากจำนวนตัวเลขแล้ว ก็อดเป็นห่วงสาวนินาไม่ได้เลยจริงๆ แต่ถึงแม้จะแพ้ท้องหนักอย่างไร สาวนินาก็ไม่ท้อค่ะ รอลุ้นว่าจะได้ลูกสาวสมดังใจหรือเปล่า เราไปฟังสาวนินาพูดถึงเรื่องนี้กันเลยดีกว่าจ้า
ครับ ก็เข้าสู่ครรภ์ที่สอง
นี่ชอบใช้ภาษาไทยยากท้องที่สองแล้วค่ะ
<laughs> ท้องที่สองนะฮะเข้าสู่วีคที่
ที่14ค่ะ 3 เดือนกว่าแล้วค่ะ
เข้าสู่เดือนที่สี่ เข้าสู่เดือนที่สี่นะครับก็รอให้อีกประมาณ5วันเราจะรู้ผลเลือด ที่ส่งไป test lab ที่อเมริกาว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ใช่
แต่ตอนนี้อัลตราซาวด์คร่าวๆแล้ว ก็หมอก็บอกว่าอาจจะได้น้องแต่ยังไม่บอกดีกว่าว่าเป็นเพศอะไรเดี๋ยว
โอ้พี่
ถ้าเกิดว่ามันตรงกันข้ามปุ๊บหมอจะมาตบกระบาลเราได้
แต่ว่าก็ กำลังลุ้นอยู่อ่ะอาทิตย์หน้าน่าจะรู้อะค่ะว่าได้เพศหญิง
เพราะถ้าเกิดได้น้องสาวขึ้นมาลูกสาวขึ้นมาเนี่ยมันต้องมาเรียนรู้กันใหม่หมดเลยนะฮะไม่ว่าการทำความสะอาดการเลี้ยงดูจิตวิทยานู่นนี่นั่นเนี่ยพ่อนี่ต้องมาดูกันใหม่เลยว่าต้องเลี้ยงผู้หญิงยังไงเนี่ยเพราะบ้านผมมีแต่ผู้ชายหมด
คุณพ่อไว้หนวดรอได้เลยจ้ะ จริงๆก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากเพราะว่าอย่างที่บอกพอมีคนแรกมาแล้วคนที่สองเราก็จะสบายขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าสมมติเป็นเพศตรงข้ามนะสมมติเป็นน้องผู้หญิงจริงๆก็อาจจะต้องเรียนรู้ใหม่นิดหน่อยอย่างที่คุณแบงค์บอกโหยคนนี้แพ้แบบ คือเหมือนท้องเหมือนไม่เคยท้องมาก่อนเลยค่ะเพราะตอนน้องแพทเนี่ยนี่เนี่ยไม่แพ้เลยแต่ว่าหน้าสิวขึ้นใช่ไหมคะมาคนนี้คืออาเจียนแบบ มีอยู่วันหนึ่งอาเจียน8รอบอะค่ะ8รอบอะ
แต่ผิวดีสวยเปล่งปลั่งทุกอย่าง
คือ สามีชมสามีก็นั่งมองหน้าหน้าคำนี้หน้าไม่พังเนาะอะไรเงี้ยจะบอกใช่แต่ฉันนะพัง <laughs> เพราะว่าโหยแบบ คือท้อเลย อ่ะยอมรับว่าท้อเลยว่าเมื่อไหร่จะหายมัน
Down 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 please ฟังเสีย
เหนื่อยมันโหดมากตอนนี้ก็ดีขึ้นเพิ่งมาหายสักอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนเองค่ะ
รอบนี้ไม่มีรอบที่แล้วมีอาเจียนคลื่นไส้บ้างแต่รอบนี้ไม่มี
ลืมข้ามค่ะเขาให้ข้ามใช่ไหมตอนกลางคืน โหหนักมาก
เต็มเลยครับคือสงสารเลยฮะเห็นคือกลายเป็นว่าผอมลงไปอีก
ใช่น้ำหนักลง
นะฮะคือไปโตที่ลูกอ่ะนะฮะแต่ตัวแม่ผอมลงไปเลย
พ่อชอบพ่อบอกดีไม่ต้อง
ดีฮะจะได้กลับมาเร็วๆหน่อย
ก็เคลียร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข่าวของสาวนินาของเรา ส่วนครั้งหน้าจะเป็นข่าวความเคลื่อนไหวของดาราคนไหนนั้น ติดตามชมกันได้เลยที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ